สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai Vibes Daily ช่องที่จะพาทุกคนมารู้จักเรื่องราวสำคัญในประเทศไทยผ่านมุมมอง ที่เข้าใจง่ายและใกล้ชิดกับชีวิตผู้คนเหมือนเดิมครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดนั่นก็คือสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี 2568 ที่แม้จะไม่ขยายวงกว้างเท่ากับเมื่อปี 2554 แต่กลับรุนแรงกว่า และยืดเยื้อกว่าโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำของภาคกลาง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมน้ำท่วมรอบนี้ ถึงยังสร้างความเดือดร้อนหนักทั้งที่ประเทศไทยก็เคยผ่านเหตุการณ์ใหญ่มาแล้วเมื่อ10กว่าปีก่อนถ้ามีการวางระบบป้องกันน้ำและสร้างโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากแต่คำตอบกลับอยู่ที่ธรรมชาติที่เปลี่ยนไปและโครงสร้างที่เราสร้างขึ้นเอง เมื่อย้อนกลับไปในปี 2554 เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนั้นถือเป็นหนึ่งในภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศ น้ำได้ไหลจากภาคเหนือผ่านภาคกลาง และเข้าท่วมพื้นที่กว้างขวางรวมถึงนิคมอุตสาหกรรมสำคัญหลายแห่งเสียหายมหาศาลทั้งภาคเกษตรกรรมเศรษฐกิจ และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน แต่สิ่งที่ต่างออกไปในปีนี้ คือแม้น้ำท่วมจะไม่ขยายวงกว้างเท่าครั้งก่อน แต่กลับมีลักษณะท่วมลึกและท่วมนาน หนึ่งในสาเหตุหลักคือการบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาดจากการพยากรณ์อากาศที่ไม่แม่นยำช่วงก่อนเกิดพายุหน่วยงานหลายแห่งได้ตัดสินใจเก็บน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำไว้จำนวนมาก เพื่อเตรียมรับมือกับภัยแล้ง ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นแต่ทันทีที่พายุลูกใหญ่เข้ามาแบบไม่คาดคิดน้ำปริมาณมหาศาลจึงไม่มีที่รองรับและไหลทะลักลงพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างรวดเร็ว พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักในครั้งนี้ส่วนใหญ่คือจังหวัดในภาคกลางตอนล่างเช่นพระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และบางส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรี รวมถึงพื้นที่รอบแม่น้ำเจ้าพระยาที่ต้องเผชิญน้ำท่วมขังยาวนานกว่าหลายสัปดาห์ โดยเฉพาะอยุธยา ซึ่งเป็นจุดรับน้ำสำคัญน้ำได้ท่วมสูงจนบางพื้นที่เหลือให้เห็นแค่หลังคาบ้าน อีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงขึ้นคือสิ่งที่เรียกว่าแนวคันกั้นน้ำหรือที่หลายคนเรียกกันว่ากำแพงน้ำซึ่งถูกสร้างขึ้นหลังเหตุการณ์ปี 2554 เพื่อป้องกันน้ำไม่ให้เข้าท่วมเขตเศรษฐกิจสำคัญโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑล ในช่วงแรกการสร้างแนวคันกั้นน้ำถือเป็นความหวังของคนจำนวนมาก เพราะทุกคนเชื่อว่ามันจะช่วยลดความเสียหาย และปกป้องเมืองหลวงได้จริง ซึ่งก็ถูกต้องในบางส่วน เพราะกรุงเทพครั้งนี้ไม่ได้รับผลกระทบหนักเท่าครั้งก่อน แต่สิ่งที่ตามมาคือ ผลกระทบด้านกลับที่เกิดกับผู้คนที่อยู่นอกแนวคันเหล่านั้น ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำถูกขังอยู่ในน้ำ เพราะน้ำที่หลากมาจากตอนบนไม่สามารถไหลผ่านแนวคันได้ทำให้น้ำขังอยู่นานเป็นสัปดาห์บางจุดเป็นเดือนบ้านหลาย หลังต้องกลายเป็นบ้านกลางน้ำบางพื้นที่ชาวบ้านต้องย้ายขึ้นไปอยู่บนชั้นสองหรือแม้แต่บนหลังคาเพื่อเอาตัวรอดในช่วงที่ระดับน้ำยังไม่ลดลง อยุธยาเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดเมืองเก่าแห่งนี้กลายเป็นเหมือนเกาะกลางทะเลน้ำบางชุมชนท่วมสูงถึงระดับหลังคารถยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกน้ำท่วมเสียหายผู้คนต้องใช้เรือเป็นพาหนะหลักในการเดินทางภาพของวัดวาอารามที่มีน้ำล้อมรอบกลายเป็นภาพที่ชาวบ้านในพื้นที่ต้องเห็นทุกวันแต่สำหรับนักท่องเที่ยวบางคนมันกลับกลายเป็นภาพสะเทือนใจที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจน เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพของมาตรการป้องกันน้ำเราอาจพูดได้ว่าส่วนกลางโดยเฉพาะกรุงเทพได้รับการป้องกันอย่างมีประสิทธิผลมากขึ้นแต่ในอีกด้านหนึ่งราคาที่ต้องจ่ายคือความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่รอบนอกที่ต้องรับน้ำแทนเพื่อปกป้องเมืองหลวงหลายชุมชนบอกตรงกันว่าพวกเขาไม่ได้คัดค้านการป้องกันน้ำให้กรุงเทพแต่สิ่งที่อยากเห็นคือความเท่าเทียมในการจัดการน้ำเช่นระบบระบายน้ำที่ช่วยให้พื้นที่ลุ่มต่ำสามารถระบายน้ำได้เร็วขึ้นหรือระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าที่แม่นยำกว่าเดิมเพื่อให้ประชาชนเตรียมตัวได้ทัน ในมุมของการบริหารจัดการงบประมาณหลังปี 2554 ประเทศไทยได้ลงทุนอย่างมากในโครงการป้องกันน้ำเช่นการขุดลอกคูคลองการสร้างเขื่อนการสร้างแนวคันกั้นน้ำรอบพื้นที่เศรษฐกิจและการวางระบบระบายน้ำขนาดใหญ่ในเมืองซึ่งใช้งบประมาณหลายหมื่นล้านบาทแต่เมื่อมาถึงปีนี้หลายโครงการกลับแสดง ให้เห็นข้อจำกัดในสถานการณ์จริงตัวอย่างเช่นระบบประตูน้ำบางจุดไม่สามารถเปิดหรือปิดได้ทันเวลาที่น้ำมาแรงบางจุดทรุดโทรมจากการใช้งานต่อเนื่องโดยไม่มีการซ่อมบำรุงและบางพื้นที่ระบบระบายน้ำยังคงติดขัดจากปัญหาขยะและสิ่งกีดขวางทำให้แม้จะมีโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นแต่ประสิทธิภาพการจัดการน้ำกลับไม่ต่างจากเดิมมากนักอย่างไรก็ตามเราก็ไม่อาจมองข้ามความพยายามของภาครัฐและหน่วยงานท้องถิ่นที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องทั้งการแจกถุงยังชีพการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวการระบายน้ำออกจากพื้นที่ด้วยเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่รวมถึงการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมในการติดตามระดับน้ำแบบเรียลไทม์อีกเรื่องที่น่าสนใจคือผลกระทบต่อเศรษฐกิจในพื้นที่น้ำท่วมปีนี้พืชผลทางการเกษตรจำนวนมากได้รับความเสียหายโดยเฉพาะข้าวซึ่งกำลังอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวในหลายจังหวัดพื้นที่นาข้าวหลายหมื่นไร่ถูกน้ำท่วมก่อนเวลาทำให้ผลผลิตหายไปเกือบครึ่งหนึ่งของที่คาดไว้ขณะเดียวกันโรงงานขนาดกลางและเล็กในพื้นที่ลุ่มต่ำก็ได้รับผลกระทบจากน้ำที่ท่วมขังยาวนานต้องหยุดการผลิตและซ่อมแซมเครื่องจักรที่เสียหายผลที่ตามมาคือราคาสินค้าหลายชนิดเริ่มปรับตัวสูงขึ้นเช่นผักสดเนื้อสัตว์และอาหารแปรรูปบางประเภทเนื่องจากต้นทุนขนส่งเพิ่มขึ้นและสินค้าขาดตลาดในบางพื้นที่แต่ในทางกลับกันภาคการก่อสร้างและวัสดุซ่อมแซมบ้านกลับมียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะประชาชนเริ่มซ่อมบ้านและทรัพย์สินที่เสียหายหลังน้ำลด เมื่อพูดถึงราคาแห่งการฟื้นฟูเราอาจต้องยอมรับว่าสูงไม่ต่างจากปี 2554 เลยทีเดียว ทั้งในแง่ของงบประมาณซ่อมแซมถนน ระบบชลประทานบ้านเรือน และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่ประชาชนต้องรับภาระเองเช่นการย้ายที่อยู่อาศัย การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า และการฟื้นฟูอาชีพหลังน้ำลด หลายครอบครัวในพื้นที่ลุ่มต่ำบอกว่าพวกเขาไม่ได้กลัวน้ำ แต่สิ่งที่กลัวคือความไม่แน่นอนของระบบจัดการน้ำ เพราะทุกครั้งที่เกิดน้ำท่วมความเสียหายมักซ้ำรอยเดิมในขณะที่โครงการป้องกันหลายอย่างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หรือไม่มีแผนชัดเจนสำหรับระยะยาว เมื่อมองในภาพรวมเหตุการณ์น้ำท่วมในปีนี้เป็นเหมือนบทเรียนรอบใหม่ ที่สะท้อนว่าการแก้ปัญหาน้ำไม่สามารถพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานเพียงอย่างเดียว ได้แต่ต้องมาพร้อมกับข้อมูลที่แม่นยำ การวางแผนร่วมกัน และความเข้าใจในธรรมชาติของพื้นที่ เพราะการกักน้ำเพื่อป้องกันภัยแล้ง อาจกลับกลายเป็นต้นเหตุของน้ำท่วมได้หากไม่มีการประเมินที่ถูกต้อง แม้สถานการณ์น้ำท่วมปีนี้จะค่อยๆคลี่คลายลงในบางพื้นที่ แต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์กว่าน้ำจะลดหมดชาวบ้านยังคงต้องอาศัยอยู่กับน้ำอย่างอดทนหลายคนบอกว่า ตอนปี 54 น้ำมาทีเดียวแล้ว ก็ไปแต่ปีนี้มาช้าอยู่กับเรานาน และไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ ท้ายที่สุดสิ่งที่คนไทยทุกคนหวังเหมือนกันคือการจัดการน้ำที่ยั่งยืนกว่าเดิมระบบคาดการณ์ที่แม่นยำกว่านี้ และการวางแผนที่มองเห็นคนทุก